เทศบาลเมืองชลบุรีขอเชิญเข้าร่วมงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี และสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จนถึงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย เริ่มจากพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ บริเวณหน้าวัดใหญ่อินทารามพระอารามหลวง ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชิญชมมหกรรมตลาดนัดพระเครื่อง การประกวดพระเครื่อง พระบูชา เหรียญคณาจารย์ การแข่งขันหมากรุกไทย การแข่งขันมวยไทย การประกวดภาพวาดระบายสี การประกวดเพ้นสีควายปูนปั้น ชมการประกวดนางฟ้าจำแลงบ้านนา การประกวดน้องนางบ้านนา และพิธีทำขวัญควาย โดยไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ในวันที่ หก ตุลาคม ซึ่งกำหนดให้เป็นวันวิ่งควาย เชิญชมขบวนเกวียนการ สิบสาม กัน ขบวนคำขวัญจังหวัดชลบุรี การแข่งขันวิ่งควายในรุ่นต่างๆ การประกวดสุขภาพควาย ประกวดควายสวยงาม และควายความคิดสร้างสรรค์ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน อาทิ ยิงเป้าหนังสติ๊ก ตะกร้อลอดห่วง ปริศนาคำทาย และปีนเสาน้ำมัน ชมการประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนา การจำหน่ายอาหารและสินค้าต่างๆกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า พร้อมชมการแสดงจากศิลปินชื่อดัง โดยงานนี้เข้าชมได้ฟรีในทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย